ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอัปเดตถนนนะครับระหว่าง โรงพยาบาลสงขลานะครับ ตัดกับ ถนนลพบุรีราเมศนะครับนี่ครับก็จะเรียกว่าถนนนะครับติณสูลานนท์นะครับอบจของเส้นอบตนะครับเสร็จแล้วนะครับอบจนะครับโทษที ตรงไปก็จะเป็นถนนลพบุรีราเมศครับป้ายทางซ้ายครับชี้อยู่สีขาวๆ อ่านี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของโรงพยาบาลสงขลานะครับ อ่าก็ เส้นนี้ครับอัปเดตเรียบร้อยแล้วเพื่อทางเลี่ยงนะครับจากห้าแยกเกาะยอกรณีที่เขาทำสะพานอลังการนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับแต่ว่าถนนตอนนี้ก็บายพาสมาแล้วครับ ก็ถือว่าอัปเดตเรียบร้อยนะฮะมันมีป้ายสีน้ำเงินเขียนอยู่ด้านข้างด้านขวานะฮะก็คือก็สามารถมายืนอ่านได้นะครับ เป็นน้องของอบจนะครับ นี่นะป้ายนี้นะ ทางแขวงชนบททางหลวงนะครับ สงขลา นี่นะครับระหว่างนะครับอย่าลืมครับ ลพบุรีราเมศนะครับมาโผล่ที่ด้านข้าง โรงพยาบาลสงขลานะครับ ก็ถนนสบายขึ้นนะครับไม่มีโครกไม่มี การโยกมีไม่มีระนาดระนาดนะครับระนาด ระนาดเอกนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะ ก็ถือว่าสบายนะบริเวณนี้จะมีระนาดอยู่นะครับ มีจำนะครับไม่ไม่มีจำนะหายไปแล้วนะตรงนี้ เอาละครับ ก็ อัปเกรดถนนนะครับปะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ปะนะทำใหม่เลยนะครับยกใหม่ทำ เครื่องจักรกลนะครับมาเกี่ยทางให้มันกว้างขึ้นสามารถปั่นจักรยานได้นะครับ แล้วก็ เส้นปะตีเส้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเนี่ยเข้าโค้งก็โอเคนะครับ เอาละครับ อย่าผ่านนะ บี เอ่อ บี บี วิลเลจนะครับเมื่อกี้รีสอร์ทเขา อันนี้ก็ รีสอร์ทเยอะนะซอยนี้นะฮะ อันนี้ก็รีสอร์ทห้องพักนับณวงคลองวง ก็ถือว่าโอเคนะครับถนนนี้นะฮะ สร้างใหม่นะฮะ เราเขียนป้ายนะครับมันเป็นสามแยกข้างหน้านะครับเนี่ยครับทางขวาไปหาดใหญ่นะครับ ถ้าทางซ้ายนะมันจะไปโผล่นะครับถนนสี่แยกนะครับ เส้นห้าแยกกับยอตัดกับ เส้นนี้นะฮะก็คือจะเป็นสี่แยกนวมินทร์นะครับ เราเลี้ยวขวานะครับไปหาดใหญ่ นี่นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ถนนสบายครับก็ เฉพาะเราครับแล้วก็ก็จะมีพี่สิบล้อหกล้อนะเบี่ยงทางนี้กันเยอะนะเพราะขี้เกียจไปห้าแยกกยอนะครับ มันก็ ติดยาวนะครับช่วงตอนเช้าตอนเย็นนะครับ อันนี้ฮะใกล้ถึงระเบียงเมตรแล้วนะฮะ ขับรถทุกครั้งต้องมีน้ำใจนะครับกับเพื่อนร่วมทางด้วย เสียสละเล็กน้อยดีกว่าเสียสละแบบเอ้ย เออก็อะไรเห็นแก่ตัวแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุครับช้าไปหมด ต้องมีการซ่อมต้องต้องรอทนายต้องรอสิบเอ่อตำรวจมาไกล่เกลี่ยต้องรอประกันอีกเยอะแยะ มันอยู่ที่เรานะต้องมีสติในการขับรถ ไม่ง่วงนอนต้องนอนเต็มที่ไม่กินเหล้า อ่านี่ครับเจอแล้วสามแยก นี่นะฮะ ก็ยูเทิร์นครับไปทางหาดใหญ่นะครับมีป้ายเห็นไหมฮะ อืม ก็ระมัดระวังด้วยนะบางทีก็มาทางตรงนะครับรถปริญญาเมธนะครับแล้วก็ เข้าโค้งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ ต้องช่วยๆกัน ก็อย่าลืมครับเส้นนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นบายพาสเส้นหนึ่งนะครับที่ วิ่งได้ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสบายรัดนะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณคนพลัสด้วยนะครับอ๋ออย่าลืมช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ